มาเลยครับ ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มา มาดู มอเตอร์ไซค์รัฐบาลที่ออกวันนี้ก็คือ เออที่หนึ่งก็คือ ออกที่หนึ่งก็คือออก ห้า หกเจ็ดสองห้า เออหน้าสามตัวก็คือออก
บ้ามึง
ไม่จริงเปล่า
ไม่ทำไปดิ เดี๋ยวก็เปล่า
ออกหนึ่งเจ็ดสี่ห้าศูนย์แปด สองสองสามสาม เก้าสองเจ็ด ออกเจ็ดศูนย์ ของเงี้ยคือ เอ่อ ที่หนึ่งคือออกห้าหกเจ็ดสองห้า หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ห้าแปดสองสามสาม เก้า เก้าสองเจ็ด แล้วก็เจ็ดศูนย์ นี่สวัสดีครับ